Club Friday.
จากที่อาสัมผัสเขาได้ไม่กี่นาทีที่ได้เจอกันอย่างเงี้ยเขาเป็นคนพูดจา สุภาพแล้วก็เขินอาย
หนูก็ไม่ได้หยาบคายนะคะลูก
แม่
ก็ดูไม่ได้ต่าง
ดีๆ
<laughs> เอาเป็นความสุภาพ
แม่ตาแข็งอะแม่
สุภาพอบอุ่น
แม่ตาแข็งหนูก็ไม่ได้พูดหยาบคาย
หนูก็ไม่ได้หยาบคายนะคะ
ค่ะแม่จุดนั้นนะคะก็
เขินอายคือแปลว่า
เขาเขินอายคือเขาเป็นคนอายเขาอาจจะเป็นเพราะว่าเขาชอบเราไงเขาก็เลยเขินไงเขาก็
เขินอายเรา
เขินแล้วเราก็ขำไงแล้วเราก็ขำกับท่าทีของเขาณเบื้องต้นก่อนนะคะ
อืม
มันก็เลยทำให้เกิดการมันเป็นการ entertain ต่อดวงวิญญาณของเรามาก
ในช่วงที่เรากำลังหดหู่เหลือเกิน
ในเบื้องต้นที่เราหดหู่
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะแล้วในระหว่างที่เราไปเที่ยวก่อนที่เราจะกลับมาเจอเขาแล้วเรากินข้าวไม่ได้หรืออะไรอย่างนั้นนะคะ
อืมอืม
แล้วก็มีการคุยกับเขาแล้วแบบคุยกันเพราะว่าเขามีมุมมองที่แตกต่างจากเราอะค่ะ
อืมอืม
มันก็เลยทำให้เราอยากคุยต่อว่าแบบเขาจะคิดอะไรเรื่องนี้มันน่ารักสำหรับเราเพราะว่ามันแปลกใหม่เขาได้รับทุนจากรัฐบาลเยอรมัน
ค่ะ ค่ะ
ว้าว
เพื่อไปเรียนใน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี of Berlin ซึ่งแบบ เป็นมหาวิทยาลัยทางด้านเทคโนโลยีอันดับหนึ่งของเยอรมันได้ทุนจากรัฐบาลเยอรมันจนถึงด็อกเตอร์อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อืมอืม
เขาจึงมีบุคลิกของเขา
อืม
ที่น้องไม่เคยเห็นนะแม่แล้วน้องก็ลองคิดว่าเอ๊ะเราลองไปกินข้าวกับคนนี้ดูซิว่าเราจะรอดตายไหมเราก็เลยไปกินกับเขาปรากฏว่ากินข้าว
ค่ะ ค่ะ
ได้เยอะมาก
อืม
เฮ้ยรอดตายแล้วเว้ยแล้วก็ เสียงของเขา
ค่ะ
มีความถี่แบบที่เราอยากฟัง
มันเดินหน้าไปสู่การที่แบบ ไปเป็นแฟนได้ยังไงทั้งที่จริงๆแล้วมัน
ใครเป็นคนเอ่ยปากขอใครเป็นแฟน
เขาขอน้องเป็นแฟนค่ะแม่น้องไม่ได้ไปทำตัวไปขอคนอื่นเป็นแฟนนะคะแม่
แล้วตอนขอเรา แล้วเราเซอร์ไพรส์ไหมเราบอกว่าเฮ้ยมันมาเลนนี้ได้ไงวะหรือแบบมันเดินหน้าใส่เกียร์มาทิศทางนั้นอยู่แล้ว
อ๋อค่ะสวยเลิศ
มาทางนั้นอยู่แล้วคือเขาเขินเราคุยข้างหลังๆเขาก็จะบอกความเจตนารมณ์ของเขาชัดเจนเลยว่าแบบ เป็นแฟนพี่จานะ
อืม
แล้วเขาก็บอกรักอย่างนี้กับเรา
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
เราตกใจไหมเพราะมันเป็นสิ่งใหม่กันละ
งงมากไงแต่ก็ขำไงก็เป็นสิ่ง entertain ไงว่าคนเราสามารถบอกอย่างนี้ได้ด้วยเลยเหรอ
อ่าอ่า
แล้วเราก็รู้สึกไม่ชิงชังรังเกียจด้วยอ่ะแล้วรู้สึกว่าแบบมันน่ารักอ่ะแล้วมันก็ดีแล้วเราก็ถูกใจถูกจริตมาก แล้วองค์ประกอบอื่นๆหลังจากที่เราได้เจอเขาครั้งอื่นๆทำให้เราชอบเขาด้วยเช่นมีจิ้งจกเข้ามาแล้วก็ เฮ้ยจิ้งจก เปิดไปเปิดประตูแล้วก็ว่า ออกไปได้แล้วนะออกไปได้แล้วคือเหมือนไปเจรจาใช้การเจรจาสันติภาพกับจิ้งจก
<laughs>
จะไม่ใช้ความรุนแรง ออกไปสิเชิญออกไป
พอเริ่มคบเป็นแฟนก็ยังมีเรื่องราวให้ทะเลาะกันด้วยความแตกต่าง
แตกต่างค่ะเพราะว่าเขาคืออาเป็นคนอิสรภาพมากและอาก็เป็นคนไม่ได้วางตัวที่เหมาะสม
ค่ะ
ที่ควรจะเป็น
อืม
กิริยามารยาท
ค่ะ
ความกากันอันนี้จะเป็นสุด
ไม่มีวัฒนธรรมว่างั้นเถอะ
จ้าค่ะแต่บ้านอยู่ใกล้ศูนย์วัฒนธรรมนะคะ
<laughs> นี่มาทั้งศูนย์เลยนะ
เจอคนศีลไม่เสมอกันอีกแล้ว
ใช่ คือวัฒนธรรมเรามันแบบ ถอยจริงๆมันจะถึงว่าไร้วัฒนธรรม ก็คือเขาเป็นคนที่ ระเบียบวัฒนธรรมมากๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างเมื่อก่อนเราแต่งตัวเสื้อผ้าออกทีวียังไงอย่างเงี้ย
ค่ะ
นี่จะไปถึงสถานีเลยแล้วก็จะบอกว่าน้องนุ่งกระโปรงสั้นเกินไป ต้องให้มันยาวกว่านี้หรือนุ่งกางเกงเพราะไม่งั้นมันจะโป๊คือดูให้ละเอียดจนน้องรู้สึกอึดอัดแบบ
ก็เลยทะเลาะกัน
ก็เลยทะเลาะกันอามองว่าเขาอะหวงอาหวงแหนอาซะจนแบบแย่แต่จริงๆแล้วคือเขาเป็นห่วงสมมติอาจะไปไหนก็ต้องคอยบอกเขาว่าไปกี่โมงแล้วมันเลิกกี่โมงแล้วจะได้กลับมาเจอกันกี่โมง ซึ่งแบบในชีวิตไม่เคยต้องทำแบบนั้นอะ
อืม
อาชีพของฉันคือก็เคยบอกกับเขาแบบไม่เมตตาต่อกันเพราะเรายังไม่เข้าใจณขณะนั้นนะคะ อาชีพของฉันมันเป็นงานหาเช้ากินค่ำเสร็จเมื่อไหร่มันก็เลิกเมื่อนั้นฉันไม่เหมือนหล่อน
อืม อุ้ยน้ำเสียงน่ากลัวมากจริง
เสียน้ำกลัวบ้างจริง
แล้วใช้น้ำเสียงรับประโยคแบบนี้ไหม
ใช่
ไม่ใช่แค่นั้นนะความไร้วัฒนธรรมเนี่ยถึงขั้นกล่าววาจาหยาบคายกับนาง
หยาบคายด่าทอเขาพูดไม่เพราะอยากจะด่าให้แสบที่สุดเขาจะได้เลิกเลิกเลิกกับเรา
อืม ค่ะ อืม
แต่สิ่งเวลาที่เราด่าให้มันแสบสันที่สุดเลือกคำที่เลวทรามที่สุดไปว่าเขาอะค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่ได้กลับมาจากเขาคือเขาก็ไม่ด่าตอบแล้วก็ไม่ได้แบบกรีดกราดใส่เราตอบแล้วเขาก็จะแบบว่าผีร้ายออกไปจากแฟนฉันเดี๋ยวนี้
อ๋อเขาบอกแบบนี้
ก็ยังเย็นนะใช่ไหม
นี่ไม่ใช่แฟนพี่จา ผีเข้าแฟนพี่จาแฟนพี่จาจะเขาเป็นคนน่ารักเขาจะไม่พูดอย่างนี้ใช่ป่ะไม่ใช่ผีนี่ฉันเอง หล่อนว่าฉันเป็นผีเหรอ เนี่ยยิ่งกว่าโดนด่า
แรงมากค่ะค่ะ
ยิ่งกว่าโดนด่าแต่คือเขาใส่ใสอ่ะเขาใส่ใสจริงๆ
แต่เขาก็ยังพยายามที่จะเอาความเย็นเข้าลูก
เขาเอาความจริงเขาลูก ไม่ใช่แฟนน้องน้องไม่ได้เป็นคนอย่างนี้เป็นฉันเป็นคนอย่างนี้ฉันเป็นคนอำมหิตไปเอาไปจากจริงคือเราก็อยากจะให้มันแล้วอะค่ะ แต่จริงๆแล้วมาได้สติก็รู้สึกว่าทำแบบนี้มันไม่ work
จ้ะใช้เวลาการปรับจูนนานไหมคะ
เป็นปีนะคะเพิ่งจะเริ่มรู้สึกว่า ไม่หยาบคาย
เริ่มมีวัฒนธรรมขึ้นเมื่อไหร่คะ
ร้ายกาจใส่เขา มีวัฒนะ ประมาณ2 เดือนดูน้อยไปไหมคะ
เพิ่งจะไง
เพิ่งจะไม่นานนักค่ะแล้วก็ในส่วนของเรื่องของการจุกจิกของเขาอ่ะเราค่อยๆอธิบายเดี๋ยวเขาก็น้อยลง ซึ่งเมื่อเราค่อยๆอธิบายด้วยความเมตตาซึ่งกันและกันเขาก็น้อยลงกับเราจริงๆแล้วพอแค่เราบอกว่าเป็นตารางจะเป็นยังไง
อืม
เขาก็ไม่ต้องมายุ่งกับเรามากเขาก็ปล่อยเราทั้งวันเลยไม่มีการถามไม่มีการตาม
ตอนเริ่มต้นที่ ความรู้สึกดีมันเริ่มเติบโตขึ้น
ค่ะ
ในตอนนั้นน่ะเขารับรู้ไหมว่าเราโซซัสโซเซจากอะไรมา
เขาทราบอยู่ ค่ะ เขาทราบแต่ว่า อาก็ ไม่ได้พูดกับเขาเพราะว่าอารู้สึกว่า อารู้สึก อายที่จะพูดถึงมัน
อืม
ก็เลยไม่ได้เอ่ย
ไม่ได้บอกทั้งหมด
ใช่แล้วเขาอ่ะจะเป็นคนอันนี้ค่ะเขาจะเป็นคนที่ หาอะไรใหม่ๆมาทำให้มันดีๆแล้วก็เรื่องเก่าหรืออะไรมันก็เป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้ว
ค่ะ
คือเขาจะเป็นคน ที่บวกมากแล้วก็มีธรรมะ
เมื่อกี้บอกว่าเรากำลังปรับจูนกัน
ค่ะ
และได้ละ2 เดือน เอาจริงๆมันรู้สึกว่าตัวตนของเรา เราสามารถทำความเข้าใจในจุดนั้นได้จริงๆหรือแค่พยายามอยู่
พยายามอยู่ เรา คือมันเข้าใจได้ถึงความหลากหลายของคนเพราะเราผ่านชีวิตมาเยอะแล้วอะแต่ว่าเราไม่เคยสัมผัสและไม่เคยเก็ต ถึงความต้องการของคนในไทป์แบบที่เขาเป็น มันจึงจำเป็นต้องใช้ความพยายามนะคะในความเข้าใจกับคนที่ต่างจากเราเหลือเกิน
นี่คือคบกันมานานเท่าไหร่นะคะ
ประมาณปีกว่าๆ
ว่าเป็นปีแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
เร็วไปไหมถ้าจะถามว่าสำหรับอาเองอามองถึงขนาดว่าแบบ คงจะเป็นคนนี้ แล้วมั้ง
เร็วไปต่อให้มันนานกว่านี้แล้วมันก็ยังเร็วไปสำหรับการที่จะพูดว่าคงจะเป็นคนนี้ ในชีวิตของอาคือ อารู้สึกว่าทุกอย่างมันไม่แน่ไม่นอนหมดเลยทุกอย่างมันเกิดขึ้นความรักก็เช่นกัน ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว ท้ายที่สุดมันก็จะหายไป ครั้งนี้ก็เช่นกันมันจะหายไปจากการที่เราสองคนนั้นไม่อาจจะเดินทางไปในเส้นทางเดียวกันต่อก็ได้หรือมันจะไปหายไปตอนวันสุดท้ายที่เราตายจากกันก็ได้ดังนั้นอาก็เลยรู้สึกว่า มันมีความไม่แน่นอนอยู่เสมอค่ะพี่อันแต่ณขณะเนี้ยอารู้สึกว่า เขาเป็นยาใจเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามีความหมายมีความสำคัญของเราอย่างเงี้ยค่ะเป็นเพื่อนใจค่ะ
อาตุ่ยมีอะไร อยากบอก กับเขาเป็นพิเศษไหม
รู้สึกว่าแบบมันเป็นเรื่องดีมากที่ อา มีพี่จาเป็นแบบ family ของอา คือ มันเป็นดวงวิญญาณที่มันโดดเดี่ยวแต่ว่า พอมีพี่จาเข้ามาในชีวิตประจำวันของอาค่ะมันก็ทำให้อารู้สึกได้ว่า อาเนี่ย มีคนที่รักห่วงใยแล้วก็ปรารถนาดีต่ออาจริงอาก็ขอบคุณพี่จามากนะคะ
นี่ เห็นไหมอย่างเงี้ยเขาเรียกรักเพราะว่า
น้องบอกทุกวันเลยว่าน้องขอบคุณพี่จาที่หนึ่งเลยน้องรักพี่จาที่หนึ่งเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักใครเสียงจะสองขึ้นมาเอง
ใช่ไหม
ใช่ค่ะปกติเราใช้เสียงอื่นกับธรรมดากับคนอื่น
ค่ะ
แต่เมื่อกี้อยู่ดีเสียงก็เปลี่ยน
แต่พอ อยู่ๆเสียงก็เปลี่ยนเป็นเสียงสองเสียงสาม
สำเนียงยังเปลี่ยนเลย
ไหนๆก็ได้มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วมีอะไรอยากถามกันไหมคะ
ก่อนที่จะทำความเข้าใจกับพี่จาและไม่เป็นฟืนเป็นไฟค่ะ ก็รู้สึกอยากถามเหมือนกันว่าแบบ คือ อึดอัดอะค่ะอึดอัดกับการที่จะต้องมีใครเขา มายุ่งกับตารางของเราการใช้ชีวิตของเรา มากๆแล้วเราจะทำยังไงดีอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตอนนี้คุยกันรู้เรื่องแล้ว
ทรมาน ก็ไม่เชิงอะค่ะพี่คิดว่ามีคำแนะนำอะไรดีๆไหม <laughs> เพราะว่าอารู้สึกว่าเหมือนอากำลังอดทนอยู่
จริงแล้วคนสองคนอยู่ด้วยกันนะคะพี่ว่ามันต้องมีการปรับจูนกันทุกวันน่ะ คืออย่าไปคิดหาว่ามันจะต้องมีวันไหนที่เราแบบลงตัวแบบชนิดคือหลายคนบอกว่าแบบเฮ้ยเป็นแฟนกันต้องรู้ใจกันต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาจริงๆอ่ะ มันมีความต่างอยู่เนาะบางทีมันก็แค่คุยกันปรับกันไปเรื่อยๆเขาก็เป็นคนแบบเขาเราก็เป็นคนแบบเราแต่ถ้ารักกันมากพอที่จะอยู่ด้วยกันต่อไป สำคัญที่สุดตรงนี้นะบางวันเรายอมเขาบางวันเขายอมเรา
ค่ะ
มันก็จะเป็นไปคือชีวิตมันก็จะเป็นชีวิตครอบครัวมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปทุกวัน
พี่ว่าจิ๊กซอว์ต่อกันสนิทไม่มีจริงหรอก เราแค่พยายามจะต่อให้ได้อันหนึ่งที่เรียนรู้คือเรารับฟังกันมากแค่ไหนอะแล้ววันหนึ่งนะถ้าน้องพูดได้ว่าเฮ้ยคนเรามันต่างกันอะน้องต้องไม่ใช่แค่พูดอะเราต้องเข้าใจจริงๆถูกต้องเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันจะให้เป็นคู่แบบไหนก็ตามทีทุกคนมีความต่างของตัวเองน้องบอกเอง
น้องต้องให้โอกาสเขาบ้าง ค่ะ
และยิ่งน้องเป็นคนที่ยึดมั่นกับความอยู่เดี่ยวของตัวเองแล้วอะพี่เชื่อว่าจริงๆต่อให้อยู่คู่ก็ต้องอยู่เดี่ยวให้เป็น เพราะฉะนั้นเราไม่ได้สูญเสียความเป็นตัวเองนะ
ค่ะ
แค่มีคนอีกคนนึงที่รู้สึกว่าเขาก็อยู่เดี่ยวยังมีความสุขเราก็อยู่เดี่ยวยังมีความสุขแต่ขอให้ยังได้เห็นกันแค่อย่ารู้สึกว่าเธอต้องคิดแบบฉันสิไม่ใช่ละถ้าอย่างนั้นผิดอีกอันนึงจาก การพูดกันดีๆเป็นเรื่องสำคัญมากเวลาที่น้องอิทธิฤทธิ์แรงอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยพี่ว่าอยู่ด้วยก็จะรู้สึกว่ามันร้อนไปหมด ใช่ปะ
น้องเลือกไดอะล็อกที่มันชั่วที่สุดเลยอย่างเงี้ย
ใช่ พี่พูดบ่อยมากว่าความสะใจอะนำมาซึ่งความเสียใจทุกครั้ง
เสียใจมากหลังจากนั้น
และเรียกคืนไม่ได้
ใช่
น้องเอาตะปูตอกกำแพงแล้วน้องบอกว่าไม่เป็นไรเอาออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวเอาปูนยาเอาแต่เดินผ่านจะเห็นว่าเสมอว่ามันมีรอย แล้วใจเขาล่ะ น้องพูดเจ็บคำหนึ่งกว่าที่เขาพูดว่าไม่จริงคนที่เรารักไม่เคยเป็นแบบนั้นข้างในเขาอาจจะร้องไห้อยู่มากก็ได้ว่าทำไมพูดกับฉันแรงจังเลย ใช่ปะเขาเรียนรู้ที่จะปรับตัวเราก็ต้องเรียนรู้ถ้าจะปรับตัวเหมือนกัน
อาจริงน้องก็รักมากพอนะน้องเอ็นดูมากน้องเอ็นดูมากเลย
ใช่
ก็ต้องแปลเจตนา เขา ไปในทางบวกบ้างคนไม่รักกันไม่อยากรู้หรอกว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนทำอะไร
ไปไหนก็ไป
ใช่ปะ
ไม่เห็นต้องบอก
ไม่ใส่ใจกันก็คืออยากไปไหนก็ไป
แต่น้องไม่ได้อยากไม่อยากรู้เพราะว่าน้องไม่รักนะแต่เป็นเพราะว่าน้องขี้เกียจพิมพ์
<laughs> ก็พูดสิก็โทรสิ
น้องก็ขี้เกียจพูด
อ่ะไม่เป็นไรเอาแค่ว่าเจตนาก็ยังอยากรู้ตอนแรกเลยเมื่อกี้ตอน
แต่เราไม่อยากรู้ของเขาแต่เราก็รักเขานะคะพี่
ใช่ใช่แต่ละคนมีไม่เหมือนกัน
คนไม่เหมือนกัน วิธีรักของเขาคือรักแล้วอยากรู้วิธีรักของน้องอาจจะรักโดยไม่ต้องรู้ อันนี้มันก็คือต่างกัน
เห็นปะ
คนมันต่างกันจริง
ก็ต้องยอมรับในความเป็นเราเหมือนกันแต่อันนึงนะเมื่อกี้ตอนที่นั่งคุยกันนะพี่แอบคิดในใจว่า น้องรักพี่จาจริงหรือเปล่านะพี่จาเข้ามาในตอนที่น้องกำลังโซซัสโซเซและพี่จาทำให้น้องทานข้าวได้เลยทำให้เรารู้สึกผูกพันกับเขาหรือเปล่า
คือตอนแรกคิดว่าเขาเป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งด้วยซ้ำไป
แต่เมื่อกี้ที่น้องพูดกับเขาหรือแม้กระทั่งตอนที่น้องน้ำตาซึมในสิ่งที่เรากำลังคุยกันอยู่ พี่รู้สึกว่าน้องรัก เพราะเขามีผลต่อสุขทุกข์ของน้องตอนนี้อยู่น้องทำผิดกับเขาน้องยังเสียใจเลยแปลว่าคนคนนี้มีผลต่อใจน้องมากแล้ว
น้องรักที่หนึ่งเลย
ใช่พี่รู้สึกอย่างนั้นพี่เชื่อละถ้าน้ำตาไหลขนาดไหนพี่เชื่อละเพราะฉะนั้นคนรักกันทำผิดต่อกันได้ค่ะมีโอกาสที่จะทำผิดพลาดเพราะเราไม่ใช่คนสมบูรณ์แบบ แค่ขอโทษให้ทัน นะ
น้องขอโทษหรือยังนะ
อ่ะพูดเลย
คือ พี่จาไม่ได้เป็นแม้แต่เสี้ยวหนึ่งของคำพูดไม่ดีที่น้องพูดต่อพี่เลยเพราะว่าที่น้องพูด ร้ายกาจเพราะน้องอยากให้พี่จาเสียใจมากที่สุด เพื่อที่น้องจะได้ไปอยู่ในที่เดิมไปอยู่เดี่ยวของน้องแต่จริงๆแล้วอ่ะพี่จาคือคนที่บริสุทธิ์มากสว่างไสวมากแล้วก็เก่งมากแล้วก็เป็นคนที่ น้องกลัวว่าน้องจะรักพี่จามากเกินไปน้องก็เลยพูดไม่ดีแล้วก็ขอให้พี่จา ได้โปรดลืมมันไปทั้งหมดแล้วก็จำอย่างเดียวว่าพี่เป็นที่รักของน้องมากที่สุดแล้วก็พี่คือ สิ่งที่ล้ำค่าสดใสสว่างไสวเป็นยาใจของน้องมากที่สุดที่หนึ่งเลย
นะพี่ว่าพี่จะรับรู้ นะคะเพราะทำให้เขาเสียใจเห็นไหมวันนี้น้องเสียใจกว่าอีก
น้องเกลียดใจเพราะว่าเขาดีมากอะค่ะเขาเป็นคนที่น่าเอ็นดูมากความรักของน้องในครั้งนี้คือมันเกิดจากความที่น้องเอ็นดูในความงดงามของจริตเขาซึ่งมันเกิดมาจากจิตใจที่มันน่ารักของเขาอะ
อยู่ดีๆก็ได้มานั่งเช็ดน้ำตากันนิดนึง
ใช่
ถือว่ามา ดีท็อกซ์หัวใจ
ถูก
วันนี้อ่านเชื่อว่าเราได้อะไรเยอะมากเลยจากอาตุ่ยขอบคุณอาตุ่ยมากๆเลย
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณ
ขอบคุณน้อง
ครับผม
มากน้องได้มากเหมือนกันเหมือนทบทวนตัวเองในแต่ละ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะ
ครับ สัปดาห์หน้านะฮะเราจะได้ต้อนรับแขกรับเชิญต้องบอกว่าเป็น คุณพ่อสุดแซ่บ แล้วก็ตอนนี้ดังในระดับอินเตอร์นะจ๊ะละครที่เขาเล่นในประเทศจีนนี่ยอดวิวเป็นพันล้านวิว
อืม
BKPN คุณพ่อเป่าเปาจะมานั่งที่นี่เปิดใจกันที่นี่แบบเต็มๆ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดผู้ชายคนนี้ก็บอกเช่นกันว่าถ้าไม่ใช่ Club Friday Show ไม่ใช่เพราะพี่ฉอดไม่มาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นห้ามพลาด วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณพี่อ้อยพี่ฉอดด้วยนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
และเราทั้งหมดลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มึงว่าเอาหูไปดัง
ไม่
ไม่น่ารักเลย
ไปทำอะไรมาล่าสุดไปทำอะไรมาล่าสุด
ทำอะไรมา
เป็นเล่นเป็นเราไงคะคุณพี่คะ
อ๋อ
อ่ะหอสิกรรม
ฉันแกไม่คิดใช่ไหมว่าฉันยืนอยู่ในงานแกรู้เปล่าว่าพี่อยู่
แหมแม่เดินมาน้องแหมแม่น้องว่าน้องกะว่าอะไรวะให้อาไก่มันเล่นไปแล้วไม่ค่อยมันรู้ว่าจอด
เออ รู้ที่หลังเนี่ย
น้ำตาแตกสิเพราะว่า มันเหมือนห้องสารภาพบาป เราเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงมีการสารภาพบาปเป็นเพราะว่าทำให้เราแจ่มชัดชัดเจนถึงสิ่งที่เราทำในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรเป็นบาปของเราออกไปสามคนนี้มีพลังงานของความเมตตาน่าไว้วางใจแล้วก็มีพลังงานของความเชื่อมั่นนะคะว่า เราฝากเรื่องฝากราวฝากหัวใจของเราไว้กับเขาได้เราก็รู้สึกว่าการพูดการเล่า มันเป็นเรื่องที่ แชร์แบ่งปันสุขทุกข์เป็นทั้งอุทาหรณ์เป็นทั้งเรื่องสอนใจให้กับคนอื่นๆได้เป็นประโยชน์ อาถรรพ์มันไม่ได้อยู่ที่เก้าอี้ มันอยู่ที่สามท่าน การวางฮวงจุ้ยของเขามันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ มันพูดแล้ว มันได้ต่อเราได้ต่อคุณผู้ชมแล้วก็ได้กลับไปใช้ชีวิตให้มันดีขึ้น ทุกครั้งที่เราเป็นแฟนกับใครรักใครเราจะคาดหวังแล้วเมื่อมันไม่ได้ดั่งคาดหวังอ่ะ มันจะเกิดโทสะมันจะเกิดความโกรธเขาโกรธเราถ้าเราไม่เนื่องด้วยคำว่าแฟน มันจะ พันธะในความผูกมัดของเราอ่ะ มันจะไม่สร้างความทรมานให้กับตัวเรา
ก็นี่แหละคือความรัก